รถตู้มือสองงบไม่เกิน หนึ่ง ล้านบาท อยากได้รถตู้ครอบครัวใช้งานในเมืองเป็นหลัก ขับสัปดาห์ หนึ่งถึงสอง ครั้งมีลูกเล็ก หนึ่ง คนและคุณพ่อคุณแม่
อ๋ออ่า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 
เอาไว้พาไปโรงพยาบาลและไปเที่ยวต่างจังหวัดครับ
เอามินิแวนมือหนึ่งไหมอ่ะอีพวกอินโดทั้งหลายพวกฮุนได
Xpander Cross
Xpander
Xpander Cross Stargazer เอ็กซ์แอล
อื
เซเว่น อะไรเงี้ยไอ้พวกนี้ไหมอ่ะ
ม อ่า
เพราะว่าอย่างน้อยคุณได้รถมือหนึ่ง คุณไม่ต้องมานั่งมีปัญหากับชีวิตไปอย่างน้อยประมาณสักสามสี่ปีอ่ะ
เออ
อาจจะมีแค่เรื่องผ่อนนิดหน่อยแค่นั้น
เออ
ไม่แต่ถ้าเกิดราคาเนี้ยผมว่าไปซื้อมือสองอะซื้อไอ้พวกนี้มือหนึ่งอะซื้อพวกนี้มือหนึ่งยังไงก็ถูกกว่าใช่ไหม
เออ
เออใช่
มันก็ประหยัดงบกว่าอีกอะ
ประหยัดงบกว่า
ตัดปัญหาเรื่องเรื่องซ่อมเรื่องอะไรออกไป
ใช่เพราะถ้าคุณซื้อรถมือสองคุณไม่รู้นะว่ารถมือสองคันที่คุณซื้อเนี่ย
ใช้งานมายังไง
มันไปผ่านผ่านผ่านมือของคนประเภทไหนยังไงมาด้วยไง
แล้ว
Stargazer อะเจ็ดแปดแสนนะซื้อได้แล้ว
เออแต่เบาะมันอาจจะเล็กไปนิดนึงนะแต่มันนั่งแล้วมันนั่งก็โอเคประมาณหนึ่งเหมือนกัน
อืม
นอกนอกจาก
นะ
ถ้าโจทย์นี้นะ
นอกจาก Stargazer มีแนะนำเพิ่มเพิ่มเป็น choice ๆเขาสักหน่อยไหม
เอ็กซ์ แอลเซเว่น
ก็เมื่อกี้แนะนำหมดแล้วไง
เอ็กซ์ แอลเซเว่น
อ่ะ
เอ็กซ์ แอล เซเว่น Xpander ไง
อ่ะอ่ะหนึ่งสอง
เอ็กซ์ แอลเซเว่น กับ Xpander
อืมอ่า
อ่ะ
Xpander แต่ Xpander Cross ต้องบอกก่อนว่าถ้าวิ่งออกต่างจังหวัดเนี่ยด้วยความที่ไฮบริดตัวนี้มันจะเป็นไฮบริดที่แบบไม่ค่อยแบบยังไม่ได้เต็มเต็มที่แบบที่
อืม
X-Force เป็นเพราะฉะนั้นเนี่ย
อื
ช่วงอัตราเร่งหลัง หนึ่งร้อยยี่สิบ
ม
Xpander Hybrid จะจะอืดหน่อย
อืม
ซึ่งถ้าเป็นอย่างเงี้ยถ้าคุณรับได้กับออปชันที่น้อยกว่าไป
เออ
เอ็กซ์ แอล เซเว่น ไหม
อืม
เออเพราะ เอ็กซ์แอล
นะ
เซเว่น กำลังมันยังดีกว่า
ส่วนลดเพียบ
นะครับ